สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 มกราคม 2566 นะครับมาดูทิศทางของ SET ก่อนที่จะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ ในสแกนหุ้นในการสแกนหุ้นของเรานะครับ หุ้นนะครับที่จะต้องมีการปันผลนะครับ มี
แล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
การปันผลนะครับ เพราะว่าหุ้นที่ไม่มีการปันผลมันจะไม่ได้ 2 เด้ง เพราะนั้นเราต้องการตั้งแต่ราคาขึ้นไปนะครับ หมายว่าเราต้องการที่จะมีหุ้น 2 เด้งนะครับ ก็คือ 1 ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้น 2 หุ้นต้องมีการปันผล เพื่อเราจะได้ 2 เด้งในอันดับในเบื้องต้นนะครับ สภาพโดยรวมทั่วไปของ SET ตอนนี้ก็กำลังจะบวกขึ้นไปนะครับ เกือบเมื่อสักครู่ก็บวกขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ราคา SET ก็กำลังจะค่อยๆทะยานขึ้นไปที่ 1,700 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.61 นะครับ เราก็อยู่ที่ 1,686 1,686.36 จุดนะครับ ถ้าราคาอื่นๆก็เราคงราคาก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ โดยดูราคาต่างๆนะครับ ก็ยังคง WTI กับ Brent Spot ก็ยังคง sideway ด้านข้างราคาก็ไม่เกิน 80 82.54 นะครับ ส่วนราคาค่าเงินบาทกับค่าเงินเยนนะครับ ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นมานะครับ เงินบาทนั้นก็ยังคงอยู่ที่ 33.43 นะครับ ถือว่าแข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ประเด็นก็คือเขาจะแข็งไปที่ 32 บาทนะครับ ส่วนเงินเยนก็อาจจะมีลงไปที่ 130 เยนต่อดอลลาร์ อันนี้เราจะมองภาพใหญ่โดยรวมนะครับ ราคาทองก็ยังคง sideway ไปที่ 1,900 นะครับ ก็อาจจะใกล้หยุดแล้วนะครับ อาจจะไปหยุดที่ประมาณ 1,990 ก็ได้นะครับ 1,900 1,910 หรือ 1,900 ถ้วนๆนะครับ ตอนนี้ราคาก็บวกขึ้นไป 6.0 ออนต่อดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 1,881.1 นะครับ 81.6690 นะครับ ขออภัยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ ในการใส่ตั้งค่า condition นั้นก็สำคัญนะครับ เริ่มนะครับก็คือเริ่มที่ตลาด SET แล้วก็ตลาด MAI นะครับ ยังไงก็ต้องราคาตั้งแต่ 0 ถึง 2 บาท คือราคา 2 บาทลงมานะครับ เมื่อมี 2 บาทลงมานะครับ หุ้นที่มี volume เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นหุ้นที่ดี แล้วมีความนิยมในตลาดนะครับ ก็คือเป็นหุ้นที่ตลาดกำลังเล่นกันอยู่นะครับ มันถึงจะมีจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ เราก็เลือกนะครับ volume close above MAV นะครับ ก็เลือก SMA 5 นะครับ ซึ่งมันมีอยู่หลาย SMA นะครับ ซึ่งตัวต่ำสุดก็คือ FEMA 5 นะครับ แต่ว่าเราเลือก SMA 5 เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ ละเมียดละไมที่สุดนะครับ เราก็มี EMA close up นะครับ ก็คือมีราคามากกว่า 2 นะครับ เราเลือกเป็น EMA 2 กับ EMA 14 วันนะครับ แล้วก็เลือกตัว ชั่วโมง เพราะว่าเราจะเล่นถ้าเกิดเราถ้าใช้ day trade นะครับ ก็คือมันจะต้องมีจังหวะในช่วง 4 ชั่วโมงนี้นะครับ จริงๆ มันก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ที่จะปิดตลาดกัน ตอนนี้ก็ น่าจะบ่าย2บ่าย3กว่านะครับจริงๆเราก็เลือกตัวนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ถ้าจะเลือกทั้ง time frame day หรือ time frame 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพื่อให้จังหวะตัวที่เป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นไปนะครับ และอีกตัวหนึ่งอีก 2 ตัวที่สำคัญก็คือตัวที่มันต้องมากกว่าเส้น200วันนะครับ คือจังหวะปิดทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีเส้น200วันเพื่อเป็นตัว reference นะครับว่าคุณต้องมีราคาเหนือเส้น200วันนะครับ ถึงจะเป็นตัวที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป และอีกตัวที่สำคัญก็คือ DPS นะครับ ก็คือ 0.02 นะครับ ก็คือมีการตอบแทนมีปันผลนะครับ ตั้งแต่ 0.02 ขึ้นไปถึง 20 บาทนะครับ เราก็กด save แล้วกด run screen ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เราตั้ง condition เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นหุ้น 3 ตัวนี้ให้เราเห็นนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับในหุ้น 3 ตัวนี้นะครับว่าในช่วงจังหวะนี้เขาเป็นมายังไงนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เรา ให้ชัดเจนที่สุดนะครับ เข้าไปดูที่ F45 ของเขานะครับ ECF F45 ของเขาเป็นเช่นไร พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เราไปที่เมนู News นะครับ เมนู News ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาดู F45 นะครับว่าเขามีผลการดำเนินงานอย่างไรนะครับ เพื่อให้ดูว่าจังหวะถัดไปแล้วจะมีโอกาสทำกำไรต่อไปหรือเปล่านะครับ ดูสรุปผลการดำเนินงานนะครับที่ F45 นะครับ ไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสที่ 3 นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นยังคงทำกำไรมาได้นะครับ เนื่องจากว่างวด 9 เดือนนะครับ คือ 3 ไตรมาสนะครับ ปี 64 นั้นทำได้ 35,000นะครับ ส่วนปี 65 ก็ทำลดลงไปเหลือ 31,000นะครับ แต่ว่าทั้งคู่นั้นยังคงทำกำไรได้นะครับ ถ้าดูตัวนี้น่าจะเป็น 6 เดือนนะครับ ปี 64 ได้ 5,400นะครับ ผลปี 65 ก็ได้ 9,000 9,600นะครับ ก็หมายว่าปี 65 นั้นก็ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มนะครับ เราก็ไปดูว่าเขาสามารถแบ่งปันหรือมีการปันผลอย่างไรนะครับ การปันผลของเขาก็มี DPS นะครับ DPS 0.02 พอดีนะครับ ต่ำสุดของเขาก็มี PE อยู่ 36.29 เท่านะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 0.65 ไอ้56 นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2.27 นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 1.69 นะครับ ซึ่งมี EPS อยู่ 0.03 แล้วก็ปันผลอยู่ 0.02 นะครับ ตัวนี้ก็ East Coast Furniture นะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ เราจะไปดูว่าแนวโน้มของเขานะครับ มีความต้องการของตลาดนะครับ ในตลาดก็คือ buy volume อยู่ที่ 86 แล้วก็มี sell volume ที่ 13 หมายความว่าตัวนี้ยังคงเป็นที่นิยมของตลาด เพราะว่าเขามี volume ตั้ง 16% นะครับอยู่ใน consumption นะครับแล้วก็ความต้องการของตลาดอยู่ 54%นะครับถ้าเราเข้าไปดูใน indicator ของเขานะครับเข้าไปดูนะครับใน indicator ของเขานะครับเขาก็เป็นจังหวะที่จะพุ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของเขานะครับตอนนี้ราคาอยู่จุดสูงสุดนะครับคือ linear regression ด้านบนสุดนะครับถ้าเรารอสักหน่อยนะครับให้เขา sideway down ลงมานะครับชนเส้น2ร้อยวันแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับเพื่อเปลี่ยนทิศทางให้ sideway up ขึ้นไปนะครับคือจังหวะของเขาเหมาะมากนะครับเพราะเขา sideway มานานนะครับ sideway มาด้านข้างนี่นานเลยนะครับแล้วก็รอที่จะเปลี่ยนจังหวะของ linear regression ตอนนี้ linear regression เขายังคง sideway down นะครับแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนทิศทาง เพราะว่าหลังจากที่เขาดูผลการดำเนินงานผ่านมา ก็เห็นว่าเขาเป็นบวก เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า CS ECF นี้เขาก็จะ ค่อยๆ ปรับปรุงตัวเองแล้วก็เปลี่ยนทิศทางให้ sideway up ขึ้นไป ซึ่งถ้าเราไปดูใน time frame week นะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของ time frame week นั้นน่าจะทำกำไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้าไปดู time frame week นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปได้อีกนะครับ จะเห็นว่ามีโอกาสที่จะทำ gap หมายว่าเขา มี sideway up ขึ้นไปนะครับ อาจจะมีราคาไปที่นะครับ อาจจะมีราคาไปที่ 1.81 นะครับ ราคาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไป อันนี้คือ time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าหุ้นตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่กำลังจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าจากตรงนี้ก็คือเขาจะต้อง sideway อยู่ที่เส้น2ร้อยวันนะครับ การขึ้นการลงของเขานะครับ เส้น2ร้อยวันอยู่ตรงนี้นะถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะ sideway down ลงมา แล้วก็ชนเส้น2ร้อยวันขึ้นไปอีกรอบ ขึ้นไปชน linear regression ด้านบน เพื่อกลับแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป แนวโน้มของการทำราคาก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ตัว indicator ตัวอื่นนะครับ มี DA ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็ RSI ก็ย่อตัวแล้วก็ยังอยู่ที่ประมาณ 50 56 58 56 นะครับ ก็ถือว่ายังคงสามารถพุ่งขึ้นต่อได้นะครับ เพราะยังไม่ถึง 70 เพราะฉะนั้นราคาอาจจะมีการ ถ้ามี volume เข้านะครับ ถ้ามี volume ภายนอกภายในเข้านะครับ ราคาก็จะสามารถทะยานขึ้นไปได้อีกเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะย่อตัวลงมาชนเส้น2ร้อยวันแล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น 2 จังหวะให้ทำกำไรก็คือจังหวะแรกก็คือ ตัวนี้ก็ปล่อยให้ราคาขึ้นไปแล้วเราก็ขายนะครับ พอขายตรงบริเวณสูงสุดตรงนี้เสร็จ เราก็รอให้มันมาชนเส้น2ร้อยวัน เราก็รอซื้อที่เส้น2ร้อยวัน แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรให้ท่านนะครับ อันนี้คือแนวโน้มและทิศทางนะครับท่านนักลงทุนก็ควรพิจารณาดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะวางแผนก็ใช้สติใช้สมาธิดีๆนะครับในการลงทุนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดจนกว่าท่านจะได้ดูแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า ดู bid กับ offer ก็จะเห็นว่าฝั่ง bid นั้นรองรับหนาแน่น เพราะฉะนั้น ราคาก็คือจะไม่มีทางต่ำลงมาได้อีกหมายความว่าจะไม่ต่ำกว่าตรงจุดนี้ที่เขา มี volume รอมาที่ 2 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นราคาแบบนี้ก็บอกว่าราคาจะค่อย sideway มาทางด้านนี้ คือเขาจะไหลมาทาง น้ำก็จะไหลไปทางที่มันต่ำพวกนี้ก็คือ volume ต่ำๆที่สามารถที่จะทะลุขึ้นมาได้ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นมาถึง 1.81 ทีเดียวเลยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ นี่คือ การวิเคราะห์ของหุ้น ECF นะครับ ว่าเป็นสรุปสุดท้ายก็ฟันธงว่ายังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะครับสำหรับตัว ECF นะครับ ถัดมานะครับ GPI นะครับ GPI เป็นลักษณะใดนะครับ ถ้าดูจากนี้เราเห็นว่า โดยรวมแล้วก็ยังคงเป็น sideway down แต่ว่าถ้าเราดูการเดินทางของราคานะครับเขาก็จะถ้าเราลากเส้นเทรดตรงขึ้นไปนะครับ ก็หมายความว่าเขายังไม่มีเขาเรียกไม่มี การต่ำลงมากว่าราคาของเส้นเทรดก็หมายว่าราคาเขา sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่เราจะดูได้ชัดเจนได้จากใส่ indicator เข้าไปนะครับ ใส่ Bollinger Band นะครับ แล้วก็ใส่ Bollinger Band ใส่ Linear Regression นะครับ แล้วก็จริงๆ เราต้องไปดูตัวอื่นก่อนก่อนที่เราจะมาใส่ตัวนี้นะครับ เราเข้าไปใน View Code ของเขานะครับ เข้าไปดูใน View Code เราไปดู F45 ของเขานะครับ ว่าเขามีผลการดำเนินงานนั้นชัดเจนว่าเขาทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ก็ดู F45 ของเขานะครับ ดูว่าเขาทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเขาทำกำไรได้แล้วพลิกกลับมาทำกำไรด้วยนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีหุ้นมีเป็นแนวโน้มที่มีราคาจะพุ่งขึ้นสูงนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นไตรมาสก่อนหน้านั้นยังคงติดลบ แต่พอพลิกกลับมา สามารถทำกำไรได้ระดับ 80,000 กว่าล้าน แล้วไอ้8 80,000 80,000 กว่าพันนะครับพันบาทนะครับ80,000 กว่า 80,000 กว่า แล้วก็ทำกำไรมากกว่าปีก่อนนะครับ ปีก่อนนั้นอยู่ที่ 16,000นะครับ ส่วนปีนี้ก็อยู่ที่ 82,000นะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่พลิกกลับมาทำกำไรนะครับกลางปี International เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาต้องทะยานกลับพุ่งขึ้นไปนะครับเอาไปดูไฮไลท์กันก่อนนะครับว่าไฮไลท์นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูที่ผลการดำเนินงานหรือการปันผลนะครับดูการมีการปันผลนะครับ DPS ที่ 0.05 นะครับ แล้วก็มี PE 28.74 เท่าเท่านั้น แล้วก็มี yield 3.43 อยู่ระดับ 1 ขึ้นไปถือว่าดีนะครับดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นแน่นอนว่ายังคงทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็พลิกกลับมาทำกำไรได้ ก็หมายความว่าราคามีโอกาสที่จะพุ่งกระโจดขึ้นไปครับเราก็ไปดูว่า buy volume นั้นอยู่ที่ 59.43 นะครับ sell volume อยู่ที่ 40 นะครับ ก็ถือว่า ยังคง มีแรงมีความต้องการของตลาดนะครับ แล้วก็ไปดู bid offer ก็จะเห็นว่าฝั่งทาง bid นั้นก็รอรับนะครับ ตั้งแสนนะครับ คือถ้าเกิดคุณขายมาทางนี้ทางฝั่ง bid นี้ มีการรับซื้อตลอดนะครับ ส่วนถ้าเกิด ตั้งขายก็คือมี คนไม่ยอมขาย เพราะว่าเขาถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคงจะถือต่อแล้วก็ยังมีกำไรต่อไปราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปทางฝั่งนี้นะครับ วันนี้ก็ วิ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับตัวนี้ก็อาจจะประมาณวิ่งขึ้นไปสูงสุดมีบอกสูงสุดหรือเปล่า ยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับ บีบไปที่ 1 สูงสุดก็คือ 1.8 นะครับ 1.80 นะครับวิ่งขึ้นมาถึง 1.80 แล้วก็ low ต่ำสุดก็คือ 1.4 1.74 นะครับก็ low มาที่ฝั่งนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือราคาบวกขึ้นไป 0.02 นะครับ เราเข้าไปดูใน indicator ของเขาจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาก็ แม้ว่าตอนนี้จังหวะโดยรวมจะเป็น sideway down นะครับคือจังหวะภาพใหญ่ภาพใหญ่ของ linear regression ของเขานี่คือ sideway down นะครับแต่ว่าเขามีโอกาสที่จะค่อยๆนะครับที่จะค่อยๆสวิงตัวแล้วขึ้นไปชนตรงนี้ ก็เราก็จะย่อตัวลงมาชนเส้น200วัน แล้วก็ได้ดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เส้น200วันน่าจะอยู่ตรง น่าจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับเส้น200วันนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็พยายามที่จะ ยืนเหนือเส้น200วันให้ได้นะครับถ้ายืนเหนือเส้น200วันได้ ก็จะมีทิศทางการเปลี่ยน linear regression ใน sideway up ขึ้นไปดูทาง indicator นะครับมี DA ลบนั้นต่ำกว่า ADX แล้วก็ DA บวกถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะ sideway up นะครับเช่นเดียวกันกับ MACD อยู่เหนือ Signal แล้วก็ มี RSI อยู่ที่ประมาณ 67 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงจะต้องวิ่งขึ้นไปที่ 70 แล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ก่อนที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปเพื่อชนไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจับตาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นักลงทุนนั้นควรจะจับตาแล้วนะครับสำหรับตัว GPI นะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.77 นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ว่ามันจะย่อตัวก่อนนะครับ ก็คือขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็จะ พุ่งขึ้นไปชนแบบนี้นะครับ มันจะเป็น sideway แบบนี้นะครับ เพราะว่าจังหวะของมัน คือต้องดู time frame week นะครับ เพราะว่าเพื่อยืนยันนะครับว่า time frame week นั้นยังมี gap ของเขาอยู่ก็คือ gap ที่จะทำกำไรระหว่างราคาปัจจุบันถึงราคาสูงสุดของ linear regression นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดสามารถเปลี่ยนทิศทางการขึ้นของราคาได้นะครับ ก็จะขึ้นได้อีกยาวเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้นั้น กลับพลิกกลับมาทำกำไรให้กับธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องรอนะครับ ก็คือต้องรอลงทุนวันนี้ก็อาจจะรอเพื่อให้ได้กำไรก็หมายก็ว่า ถ้าเกิดลงทุนวันนี้ก็ท่านก็เป็น VI สำหรับตัว GPI ตัวนี้ราคาอนาคตก็อาจจะกลับดีกลับขึ้นไปที่ 2 บาท 3 บาทได้นะครับสำหรับตัว GPI เสร็จแล้วตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว MNIT นะครับ NIT นะครับเราเข้าไปดู view code ก่อนเลยนะครับ เข้าไปดู view code ของ MNIT นะครับเข้าไปดูที่ F45 ก่อนเลยนะครับ หา F45 นะครับ ซึ่งจะง่ายนะครับ ดู F45 เป็นภาษาไทยนะครับ F45 นะครับโอเคนะครับ เจอ F45 ภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเขา F15 ตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่ทำกำไรมาได้นะครับ เพราะนั้น 9 เดือนนะครับ ก็จะเห็นว่าทำกำไรมากกว่าปีก่อนนะครับ ปี 64 ทำกำไรไป 4,000 4,800 ปี 65 ทำกำไรไป 6,800 ซึ่งใน2งวดนี้ก็คือว่า 6 เดือนกับ 3 เดือน ตัว 6 เดือนนั้นทำกำไรไม่ได้น้อยกว่า แต่ว่าพอมาปีล่าสุดก็พลิกทำกำไรได้เยอะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเราต้องไปดูที่ไฮไลท์ของเขานะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อดูที่ทางการดำเนินงานนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 3.73 แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4.37 นะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการลบลงไป เข้าใจว่าอาจจะยังคงไม่ทราบว่าเขายังคงทำกำไรได้นะครับ ก็ยังคงไม่มีว่า จะมีข้ออ้างอะไรมาให้กับหุ้นตัวนี้ได้เล่นดีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ก็คือเราก็จะเห็นว่า เขามีการปันผลอยู่ 0.02 บาทนะครับ 0.02 สตางค์นะครับ แล้วก็มี PE ไม่มี PE นะครับ มี yield 2.76 ก็ถือว่าทำงานไม่ได้สวยแต่ว่า EPS นั้นไม่มีนะครับกำไรต่อหุ้นนั้นไม่มีนะครับ สรุปสุดท้ายของเขาก็ถ้าเราดูที่ time frame week ดู time frame ของเขาก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นจังหวะอะไรนะครับ เข้าไปดูนะครับ เข้ามาดูเราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็sideway มาด้านข้างมีการพุ่งขึ้นพุ่งลงนะครับ แสดงว่ามีวาฬหรือมีอาจเจ้าภาพในการดูแลอยู่นะครับ ในการขึ้นการลงมีการลักไก่กันขึ้น มีการย่อตัวลงอย่างแบบ มากมายทีเดียวนะครับ ถ้าจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นแท่งเทียนแบบนี้ก็ ในวันถัดไปก็อาจจะเป็นสีเขียวนะครับ แท่งเทียนยาว เป็นสีแดงแต่ว่ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ราคาก็จะ อยู่ประมาณแถวๆนี้แล้วก็ ดีดกลับขึ้นไปได้นะครับในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไป เพราะฉะนั้น ดูที่ indicator นะครับก็ ยังคง ไม่บ่งบอกว่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่า ตัว MACD แม้ว่าอยู่เหนือเส้น MACD เส้น Signal แต่ก็ยังชี้ลงนะครับ RSI ก็ชี้ลงนะครับอยู่ที่ 48 แต่ว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะสะบัดขึ้นไป เพราะนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ด้านบนแต่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับถ้านักลงทุนก็พิจารณาดูดีๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นั้นถ้าไปดูใน time frame week ก็อาจจะเห็นว่าจังหวะของมันยังคง มีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปได้อีกเล็กน้อยนะครับ เพราะนั้นราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป ก็อาจจะไปที่ 1.83 นะครับ สูงสุดของตัวนี้นะครับ ราคาแคบๆนะครับ ทำกำไรแคบๆ แต่ว่าเขามีการปันผลนะครับ ปันผลเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ 0.02 นะครับ นั้นหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าทำกำไรไปได้อีกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามีการสวิงการขึ้นการลงนะครับอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ volume นะครับ ต้องดูที่ volume นะครับนี่ก็บทสรุปของ MNIT นะครับถัดมาอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ TSTH นะครับโอ้โหดูภาพนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ทะลุเส้น2ร้อยวันขึ้นไปได้ เราก็เข้าไปดู view code ของเขานะครับว่าเขา มี F45 อย่างไรนะเข้ามาก็กดเข้า หัวข้อเมนู New นะครับเข้าไปดูในเมนู New นะครับเพื่อดู F45 ของเขานะครับเพื่อดู F15 เพื่อ ดูการดำเนินงานของเขานะครับเราจะได้เข้าใจนะครับว่าทำกำไรหรือไม่ได้กำไรอย่างไรนะครับมาปรากฏว่ากำไรเขาลดลงมโหฬารเลยนะครับปี 64 นั้นทำกำไรไปได้1.7 ล้านนะครับปี 65 นั้นลดลงมาเหลือ 600,000 660,000 เช่นเดียวกันกับ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับปี 64 นั้นก็ 900,000นะครับส่วนปี 65 ก็เหลือ 79,000นะครับก็ทาทาสตีลนะครับก็จริงๆก็ถือว่าราคาเหล็กก็กำลังกลับขึ้นกลับลงนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงขายได้น้อยเพราะว่าเนื่องจากว่าโควิดนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ คนงานอยู่พักอยู่กับบ้านหรือกลับบ้านกันนะครับก็เจอพิษโควิดก็อาจจะเป็นช่วงของจังหวะของเขานะครับแม้ว่าตอนนี้ราคากำลังจะค่อยๆกลับมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้กำไรกำลังจะกลับคืนมานะครับเพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ควรพิจารณาดูนะครับจะเห็นว่าเขามีการตั้ง offer ขายรอขายไว้เยอะแยะเลยนะครับช่วงนี้ของตัว Steel Tata Steel ก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดท่านรอเดี๋ยวเราต้องไปดูที่ indicator ของเขานะครับหุ้นนี้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วยืนอยู่เหนือเส้น2และวันนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับน่าเหมาะสมนะครับที่จะเข้าเก็งกำไรเพราะว่าการ sideway ขึ้นไปของหุ้นนะครับของราคาของ linear regression เราก็จะเห็นว่าเขายก low นะครับเขายก low แล้วทำ new high นะครับ เดี๋ยวก็จะย่อตัวลงมาแล้วก็ไปทำ new high ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขายืนอยู่เหนือเส้น2และวันนี้ก็อาจจะขึ้นไปแล้วย่อตัวขึ้นไปแล้วย่อตัว sideway อยู่บริเวณด้านบนนะครับของ linear regression นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูที่ indicator ก็ EA ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ RSI ก็อยู่ที่ประมาณ 68 หรือ 66 68 นะครับก็ถือว่าจะขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับ เขาก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอีกเล็กน้อยก่อนที่ก็จะมีการย่อตัวเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นกำไรเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดท่าน สนใจนะครับแต่ว่าเรารอให้เขาจังหวะ sideway down ลงมาต่ำที่สุดของ linear regression ได้นะครับ จังหวะนี้ต้องรออย่างเดียวนะครับรอจังหวะ ที่ซื้อจุดต่ำที่สุดของเขานะครับราคาน่าจะอยู่ที่ 1.1 บาทนะครับ แล้วก็ราคามันก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่ ใกล้ๆ 1.223 1.30 อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องถืออีกนานหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับถือว่าเก็งกำไรได้สุดท้ายของตัวนี้คือ VL นะครับราคาอยู่ที่ 1.64 เข้าไปดู F45 ก่อนเลยนะครับ กำหนดทิศทางดูราคานะครับ ดูการผลการดำเนินงานของเขาตัวนี้มีการปันผลนะครับอยู่ที่ 0.20 02 นะครับวันที่ 24 22 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานล่าสุดของเขานะครับถือว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กที่มีการปันผลอย่างสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็เลยบวกขึ้นมานะครับผลการดำเนินงานก็บอกว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเพียงแต่ว่า2ไตรมาสนั้นกำไรเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับจาก6 เดือนก็มีอยู่ 25,001นะครับ ส่วนของปี 64 ก็อยู่ที่ 8,000 นะครับแต่ว่าปี 65 นั้นทำได้ดีกว่านะครับพอผ่านจากปี 6 2 ไตรมาสกลับมาไตรมาสที่ 3 นั้นก็กำไรลดลงนะครับ อยู่ที่ 21,000นะครับปี 65 นะครับส่วนปี 64 ก็อยู่ที่ 20,000 ก็ กำไรพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงมีกำไรแต่กำไรลดลงนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือเขาเป็นหุ้นที่มาปันผลนี่ก็คือเราอยากให้เห็นว่าเขามีการปันผลนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนคุ้มค่าถ้าเรามีต้นทุนน้อยๆแต่เราต้องการเงินปันผลเข้ามาช่วยเราด้วยนะครับหมายความว่าเราไม่อยากซื้ออยากขายบ่อยๆเราอยากจะเอาไว้นานๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าราคาต่ำลงมาเราต้องซื้อเอาไว้นะครับต้องช้อนเอาไว้เราเพื่อได้ทั้งเงินปันผลแล้วก็ได้ทั้งการขึ้นไปของราคาทีนี้เราก็ไปดูที่3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 10% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 5% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 1% นะครับ มี PE 71 เท่าก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับแต่มี U 1.27 นะครับถือว่า พอใช้ได้นะครับเรามี EPS เพียง 0.02 เท่ากับ DPS 0.02 เช่นเดียวกันนะครับเราเข้าไปดูนะครับในการดำเนินงานของเขาก็จะเห็นว่าตอนนี้มี buy volume ที่ 52.23 แล้วก็มี sell volume อยู่ที่ 44 นะครับก็ถือว่าจังหวะ bid offer ก็สูสีแล้วก็ มีการตั้งรอรับนะครับตั้งรอรับไว้ที่ 2-3 ล้านนะครับถ้าเกิดต่ำมาเมื่อไหร่ก็มีคนรับสบายๆนะครับแล้วก็เราก็ รอซื้อตั้งขายนี่ก็เล็กน้อยนะครับอยู่ที่1ล้าน1ล้านนะครับก็คือประเด็นหุ้นตัวนี้ก็คือว่ายังคงมีจังหวะที่รอที่จะทำกำไรอย่างต่อไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นหุ้นมีการปันผลก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวดีตัวหนึ่งนะครับเราก็เข้าไปดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้นน่าจะเป็นจังหวะที่ต่ำขึ้นไปสูงนะครับ จังหวะนี้ก็คือเขามีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็มีเส้น2 วันอยู่บริเวณด้านล่างนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับแล้วก็ราคายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ก็ถือว่าเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปทำกำไรให้ที่ราคา2 บาทนะครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นหุ้นแรงอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการปันผลแล้วก็มีราคาต่ำนะครับก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.64 แล้วก็จะค่อยๆขยับไปที่ 2 บาทนะครับอันนี้คือ time frame day นะครับแล้วก็ indicator ทุกตัว ตรง indicator ตัว ADX ก็ยัง ADX กับ DA บวกนั้นก็มี DA ลบอยู่ตรงกลางนะครับ MACD ก็อยู่เหนือ Signal นะครับ ส่วน RSI ก็เป็น จุดเริ่มต้นที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ 56 นะครับถือว่าแนวโน้มทุกตัวก็เป็นจังหวะที่ดีเพียงแต่ว่าเขายังมี volume เข้านะครับเราต้องรอ volume เข้านะครับถ้า volume เห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าเขามีกำไรลดลงนั่นเองนะครับเมื่อเขามีกำไรลดลงราคาก็ไม่ค่อยมีคนมั่นใจนะครับแต่ว่าแนวโน้มของเขาก็จะเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับก็จะมี ยก low นะครับในจังหวะถัดไปก็ Low ถัดมาก็จะสูงกว่าเดิม แล้วก็มีทำ new high นะครับ ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัว VL ก็ยังถือว่าเป็นหุ้นที่ดี แล้วก็ควรเก็บไว้ใน favorite หรือเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นจังหวะ sideway up แล้วก็จะให้กำไรต่อไปในอนาคตนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลท่านต้องนำสิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังไปวิเคราะห์ แล้วก็ดูลักษณะของมันนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างไรนะครับมีความ น่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับแล้วควรจะทำยังไงกับมันนะครับท่านนำไปวางแผนนะครับแล้วก็เราไม่ได้นำหุ้นทุกตัวมา เพื่อโปรโมทให้กับทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าเรานำหุ้นพวกนี้มาจากการสแกนของตัว Aspenmobile โดยที่เราตั้งค่า condition ต่างๆ เข้าไป แล้วก็สแกนออกมา เพราะนั้นทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในการลงทุนมันมีทั้งผลดีและผลร้ายนะครับ เพราะนั้น ขอให้ท่านระมัดระวังด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็ จงมีความภูมิใจที่ท่านทำกำไรด้วยตัวท่านเองยังไงก็ฝากท่านเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชอบกรุณากดแชร์ กด subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ขอความกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ถ้าเกิดท่านสามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ ถือว่าท่านเป็นเลิศที่สุดแล้วเป็นผู้มีใจกว้างขวางนะครับ คิดดีทำดีบวกนะครับ เราก็มี mindset ที่ดีให้กับทุกคนให้กับตัวเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบกันคลิปต่อไปแล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ